สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับผมเองบาวาที่พระพี่น้อง FC ทุกท่านมาชมงัวหนาคอกครับพี่น้องบรรยากาศช่วงแรงๆนะครับแดดลมลมตกนะครับผมอากาศมื้อนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับมาเบิง งัวงามมาแบ่งงัวงามไปเลี้ยงนะครับช่วงนี้ก็กระแสงัวกำลังกลับมาในตลาดก็การซื้อขายก็คึกคักครับพี่น้องผู้ใดติดตามหลายเพจหลายช่อง YouTube เพิ่นไปไทยให้เบิ้งนะครับก็ถือว่าในหอยต่างประเทศก็เริ่มเข้ามานะครับเอางัวขนออกไปเพราะว่ารัฐบาลเพิ่นก็เปิดโอกาสให้เฮาส่งออกแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับมาอยู่ไกลเลยครับพี่น้องมาทางอำเภอหนองกรุงศรีนะครับผม
ล่มมา
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาอยู่ขอกใดฟาร์มใดนะครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวทักทายกับเจ้าของขอกเพิ่นจังหน่อยครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เอานะครับผมทักทายจังหน่อยบ่ได้มาเยี่ยมน้องแต้วนะครับผมจักเดือนแล้วครับผมบ่ได้เจอกัน
น่าจะสี่2 เดือนแล้ว
2 เดือนกว่าแล้วครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีจักตัวครับน้องแต้วมื้อนี้
มื้อนี้มีงัวอยู่3ชุดค่ะ
ครับผม
ก็
เป็น
สิเป็นงัวสาวไก่ผสมค่ะ
ครับผม
แล้วก็สิเป็นสาวน้อยตัวนึงแล้วก็สิเป็นคู่แม่ลูกค่ะ
ครับผมอ่ะก่อนไปรับชมฝากที่ตั้งของฟาร์มจังหน่อยนะครับ
ค่ะต้นรักฟาร์มนะคะสิอยู่บ้านหนองกุงเผือกนะคะตำบลลำหนองแสนอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผม ครับผมเบอร์โทรติดต่อ
แล้วก็เบอร์โทรนะคะ 0612322371 นะคะกับ ID LINE นะคะเบอร์เดียวกันนะคะ
ครับผม
Facebook กับต้นรักฟาร์มค่ะผู้ใด
ครับผม
Facebook กับสิเพื่อนมันเต็มนะคะคันผู้ใดอยากสะดวกช่องทางการติดต่อเร็วกับ add ไลน์มากก็ได้ค่ะเบอร์ที่ให้อยู่หน้าจอนี่แหละค่ะ
ครับผม เอา add ไลน์มาได้ครับพี่น้องนะครับเอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแต่ละโตกันครับผมเอาล่มกันเหลือมากครับพี่น้องทำเวลาจังหน่อยครับผม
ลมมากแล้วนะคะ ค่ะมาเบิงสาวหน่อยก่อนค่ะสาวไก่ผสมก่อน
แม่สาวนะครับไก่สีผสม
เนี่ย
ลูกสาวพ่อได้ครับผม
อายุ ตัวนี้ลูกสาวKF31นะคะอายุ16 เดือนแล้ว
ลูกสาว KF31 อายุ15-16 เดือนนะครับเนาะ
ค่ะ 16 เดือน
นะครับประมาณ135ได้ครับพี่น้องส่วนสูงเพิ่นนะครับเอานะครับอยู่นี่โมเมนแม่เพิ่นเด้อพี่น้องนะครับเป็นงัวสาวครับตัวนี้เป็นงัวสาว
ค่ะ แม่นค่ะโอ้ลมมากมันคือ
นะครับผม นี่ครับเอาล่มแห้งจังหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับสูงประมาณ
หัวคือสีขาว
135บวกนะครับเนาะ
หัว
สูงประมาณ135บวกเป็นวัวสาวนะครับ นี่ครับ <laughs> ล่มมาห่าวดีครับงัว
ลมมากหัวหาวได้ป่ะเนี่ย
เอานะครับเดี๋ยวไล่มาให้เบิ้งงามๆครับพี่น้องเอามักกะสนใจกระทักทายมาได้นะครับผมสำหรับงัวสาว 30,000 กับอีก
9,000 บาท
9,000 บาทลูกสาว KF31 นะครับพี่น้อง135บวกงัวอายุ15-16
ค่ะ
เดือน เอานะครับใครสนใจงัวสาวลูกผสมบรามันราคานี่ต่อรองนี่น้องแต้วเนาะ
ค่ะต่อรองได้อีก
ราคาต่อรองก็ได้ดีครับพี่น้องนะครับเบิ้งเลี่ยมโตเพิ่น
เนื้อหนังงามแห้งค่ะตัวนี้
นี่ครับสวยๆเลยสำหรับผู้มักงัวสาวเอาต่อไปนะครับผมเป็นแม่ลูกปะครับผม
ตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะสาวน้อย
เอาตัวนี้เป็น F2 เนาะ
ค่ะสาวน้อย F2
สาวน้อย F2 ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ นี่ครับงวดเจ้าเดือนครับสาวน้อย
ตัวนี้8 เดือนค่ะ8 เดือนกว่า
สาวน้อยอายุ8เดือนลูกสาวของพ่อ
เคฟ31คือกันค่ะ
ลูกสาว KF31 อายุ8เดือน
ค่ะ
ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ125บวกถึง
ค่ะ
128ครับพี่น้อง นี่ครับ KF31 นะพี่น้องใบหลอดครบนะครับผม
ค่ะใบเพชรก็มีพร้อมเลยด้วยค่ะตัวนี้
เอกสาร ครบใบเพชรดีกรีได้ไหมยังครับ
ได้แล้วค่ะ
ใบเพชรดีกรีได้เรียบร้อยตัวนี้เป็น F2 เนาะ
F2 ค่ะ
เอานะครับผมสนใจนะครับง่วนของแต้วครับพี่น้องนะครับ KF31 ชีดสวยๆน้ำลางงามครับเป็นง่วนหน่อยที่ ลำโตหนาแล้วก็ลึกดีนะครับตัวนี้เบิ้ง นะครับเบิ้งหนาเขาเพิ่นจักหน่อยนะครับหนาคือพอเลยครับพี่น้อง นะครับสวยๆนะครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
จำ อ่ะตัวนี้หนูเปิดแบงอยู่ที่49,000ค่ะ
40,000กับอีก 9,000 บาทนะครับผม
ค่ะ
49,000งัวสาวครับพี่น้องต่อรองได้
F2 ค่ะพร้อมใบเพชร
เอาตัวจริงสวยนะพี่น้องนะครับตัวจริงสวยนะครับลูก
แม่นค่ะ
KF31 สนใจกับทักทายน้องแต้วมาได้นะครับเอาคู่กับ ตัวนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะครูราคาพิเศษคือเก่าค่ะ
คู่ราคาพิเศษอยากยกคู่ก็ได้ครับพี่น้องจะได้สองสาว
แต่ว่าเนื้อหนังมันดีคือกันเลย
ตัวนี้ได้ F2 ตัวนี้ยังไม่ตี
ค่ะ
F เนาะ
ค่ะตัวนั้นยังไม่ทันจด F ค่ะ
ตัวนี้ยังไม่ได้จด F นะครับเป็นลูกของพอ
เคฟ31คือกันค่ะ
31 คือกันเนาะ
ค่ะ
ทั้งสองตัวเลยพี่น้องหรือไผชอบแบบแม่ลูกครับพี่น้องบาทนี้
ค่ะแม่ลูกตัวนี้ก็ขาใหญ่ๆเลยค่ะลูกสาวเพิ่น
นี่ แม่ลูกครับพี่น้อง เอาสำหรับผู้ชอบแม่ลูกเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกเคฟ31คือกันค่ะตัวนี้
อันนี้ก็ลูก31เนาะ
แม่นค่ะ
เอา
แข้งขาใหญ่ๆเลย
ได้จักเดือนแล้วครับลูกสาว
ได้ 3 เดือนค่ะ
ประมาณ3เดือนนะเป็นลูกแรกหรือลูกสองครับ
ลูกแรกค่ะ
นี่ครับลูกสาว KF31 เป็นลูกแรกนะครับพี่น้องคุณแม่เพิ่นผูกอยู่
ค่ะ
รักครับพี่น้องนะครับ KF31 นี่ครับสวยนะครับแม่สูง
แม่146บวกอยู่ค่ะ
146บวกนะครับผมนี่ครับ
ลำตัวยาวๆ
ลูกแรก จด F ไปครับคู่นี้
คู่นี้บ้านเก็บจดค่ะ
บ่ให้ได้จด F เนาะคู่นี้บ่ให้ได้จด
แม่นค่ะ
แม่ทับไปครับผม
เป็นสัตว์อยู่เทียหนึ่งอยู่ก็เลยว่าลูกมันหน่อยอยู่ก็เลยรอ
บ่ทันได้ทับเนาะ
แม่นค่ะเลยบ่ทันได้ทับ
เอา นะครับเป็นคู่แม่ลูกครับเอาแม่เรากับลูกสาวลูกสาวเป็นลูกของ KF31 เนาะ เอานะครับมื้อนี้มีแต่ลูกสาวของพี่น้องเบื้องหลัง อุ้ยแล้วพี่น้องหลังแตกอะไรยากครับสาวน้อยลูก KF31 นะครับ
ขาบักใหญ่
นี่ครับ เอาหลายไปได้ครับที่นี่คู่แม่ลูกเปิดไว้ที่
แม่ลูกนะคะหนูแบ่งราคาพิเศษเลยค่ะรอบนี้49,000 บาทค่ะ
40,000กับอีก 9,000 บาทครับแม่ลูก KF31 ราคานี่ผมบอกเลยว่า
แม่นค่ะ ค่ะ <laughs>
ได้ลูกตัวเมียนะครับผมแม่ลูกแรก
แม่นค่ะขากับบักย้ายหนึ่งลูกเพิ่น
เอาแม่146บวกไป548 ลูกสาวได้2เดือน
ค่ะ
KF31 พี่น้องเบิ้งเหลี่ยมโต
3 เดือนแล้วค่ะลูกสาวเพิ่น
ได้3เดือนเนาะเอานะครับเบิ้งเหลี่ยมเบิ้งนะครับเหลี่ยมขานะครับหนังหนาตาใหญ่ดี
แม่นค่ะ
กะคุ้มครับพี่น้องนะครับการส่งลูกของแม่นี่ก็ถือว่า ตอบโจทย์สายพัฒนาเลยนะครับผู้พัฒนาพันธุกรรมแล้วก็เนื้อหนังมาดีเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่ครับ
โครงสร้างใหญ่ดีค่ะ
นี่พี่น้อง หลังแตกว่าเนี่ยพี่น้อง เอาสนใจทักทายน้องแต้วมาได้ 40,000 กับอีก
9,000 บาท
9,000 บาท มักงัวสาวกับ 40,000 เท่าไหร่ครับตัวนั้น
49,000 บาทคือกันค่ะมีใบเพชรพร้อมแล้ว
49,000 คือกัน มัก F2 49,000 หรือมักแม่ลูก 49,000 ครับพี่น้อง
ค่ะ
เอาพิจารณาเบิ่งนะครับ แบบใดคุ้ม แบบใดตอบโจทย์ของ
นี่สิยกคอกกับราคาพิเศษ
เอายกคอกราคาพิเศษเลยเนาะ
แม่นค่ะ
เอาโทรหาน้องแต้ว อยากมาเบิ่งตัวจริงนะครับ โทรหาเบอร์ใดก็ครับ
061-232-2371 ค่ะ
ครับผม เอาเบอร์โทร เบอร์ไลน์ แอดเบอร์เดียวกันเนาะ
ค่ะ
ติดตามทางเพจ Facebook เหรอครับ
เฟซบุ๊กก็ต้นรักฟาร์มคือกันค่ะ แล้วก็
ครับผม
อันไลน์กับต้นรักฟาร์มค่ะ แอดมาได้ค่ะเบอร์โทรนี่
ครับ เอานะครับ สนใจก็ไปติดตามได้ครับพี่น้องนะครับผม เพราะว่าเพื่อนเต็มก็กดติดตามไว้เนาะ
แม่น
ลงงัวใหม่ๆมีเข้ามานะครับ รอบช่วงนี้ก็น้องแต้วว่าเดี๋ยวสิพยายามเอาเข้ามาเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ห่างหายกันไป 2 เดือนกว่าๆครับพี่น้อง
แต่ว่าชุดนี้นี่ราคาพิเศษค่ะ ราคาพอฟัง
ครับผม เพิ่นไปเป็นเศรษฐีไฮ่อ้อยไฮ่มันตั้งโดนนะครับ เขาก็ได้เอางัวเข้าคอกเข้าฟาร์มมานะครับ เปิดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับพี่น้อง สนใจก็ทักทายมาได้ รถส่งก็มีส่งให้คือเก่านะครับเนาะ
มีส่ง คุยกันได้ค่ะ ทางภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานกับบางเทื่อก็ส่งฟรีให้คือกันค่ะ
ครับผม เอา EP นี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ คิดว่าบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นมีฝนแน่นอนครับ ว่าที่มายังมื้อแลงก็ถือว่าครึมๆ ลมเย็นสบาย สิได้ยินเสียงลมแล้วพี่น้องนะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาฮ้อนมาหลายมื้อ มื้อนี้มีลมแล้วก็ครึ้มคือฝนสิตกนะน้องแต้วเนาะ
ค่ะ
นะครับ เอาฝากไว้ อยากได้ของดีมีคุณภาพที่ต้นรักฟาร์มนะครับ กลับมาแบ่งงัวให้พี่น้องเฮาใน EP นี้นะครับ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจครับ ให้กับน้องสาวคนงามเพิ่นจักหน่อย ทางอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ เอาคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องมาเท่านี้นะครับผม ขอบคุณน้องแต้วครับผม สวัสดีครับ